พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของศิลปินดารากับเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับก็ยังคงมีให้เราพบเห็นต่อเนื่องครับล่าสุดก็เป็นนักแสดงหนุ่มบิ๊กบูมจิรายุครับกลายเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ล่าสุดตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ โดยทางต้นสังกัดนะครับ Rookie Thailand ครับได้ออกมาประกาศแจ้งข่าวนะครับว่ากรณีของนักแสดงหนุ่มบิ๊กบูมจิรายุเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แบบ พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลนะครับตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาผลออกมาปรากฏว่าพบเชื้อนะครับงานนี้บิ๊กบูมนะครับ ก็จะต้องทำการเลื่อนนะครับงานต่างๆที่นัดหมายเอาไว้ไปก่อนนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ระบบการรักษาก็รักษาให้หายดีนะอย่างน้อยก็ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนี้นะครับงานต่างๆของบิ๊กบูมก็ต้องขยับออกไปขณะที่ตัวบิ๊กบูมเองครับก็ได้ออกมาโพสต์ ไอ จี ขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องแล้วก็แจกแจงไทม์ไลน์ของตัวเองด้วยครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมจนถึงวันที่ สอง มกราคมนะครับก็ทำให้เห็นว่าในช่วงเวลาหลายวันเนี่ยนะฮะดาราหนุ่มเนี่ยไปซ้อมเต้นที่ My Street นะครับจนกระทั่งช่วงเย็นของวันที่ สามสิบ ธันวาคมก็ไปออกงาน The Mall Life Store นะครับแต่ว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยยังไม่พบเชื้อนะครับแล้วก็วันต่อมา สามสิบเอ็ด ธันวาคมก็เริ่มรู้สึกว่ามีอาการนะฮะ
ค่ะ
รู้สึกเหมือนจะเป็นไข้เจ็บคอก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับจากนั้นก็กลับมาก็กักตัวนะหลังจากตรวจแล้วถูกไหมครับมากักตัวรอผลซึ่งผลออกมาเมื่อวานนี้วันที่
ค่ะ
สอง มกราคมนะครับก็พบเชื้อก็เลยทำให้แฟนๆที่ทราบข่าวต่างเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจบิ๊กบูมให้หายไวๆอย่าคิดมากอย่าเครียดนะฮะเราเองก็เช่นกัน
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะครับ
อืม ค่ะส่งกำลังใจให้น้องหายไวๆนะคะ